เห็ดผึ้งไข่ดอกแรกแหกหมานค่ะ ดอกที่สองค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะพี่น้อง ขาขนเนาะค่ะ บ่ผิด ลืมมีดเนาะค่ะ ก็เลยต้องได้ใส่แนวเคลียร์ค่ะ <laughs> สาวแพรวลืมมีดค่ะพี่น้อง เห็ดกอตุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งขาขนค่ะ ออกเป็นหมู่เลยนะคะ แต่ว่ากะหมู่บ่ใหญ่ปานใดนะคะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ซุมหนึ่งเฒ่าถิ่มเบิดเนาะค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ อยู่เทิงโคกเทิงเขาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็มาพ้อหน้าตากันจักหน่อยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ สาวแพรวย่างเข้ามาหั้นก็เหนื่อยมาแน่แล้วเนาะค่ะ จักหน่อยเนาะ ก็เท่าอันที่ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ก็สิส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาขนเนาะค่ะ เอ้า มื้อนี้เฮาสิมีความหมานเห็ดผึ้งอิหยังแน่ เห็ดละโงก เห็ดหยังบ่จั่งซี้ เฮาก็เข้าไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆ คือเก่านะคะพี่น้อง ว่าสาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งค่ะ ปาดเบิ่งขามันค่ะพี่น้อง ได้ขี้เดียดแท้ แต่ก็งามนะคะ อีกดอกหนึ่งนะคะ เห็ดผึ้งไข่ ตัวนี้แม่นบ่พี่น้อง แม่นอยู่ตัวนี้ นี่ เบิ่งแมงไม้กินมันค่ะ ค่ะ อีกดอกหนึ่ง บานแล้วเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ หม่องละดอก หักเอาโลดเนาะพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงดอกหนึ่งค่ะ อยู่ดอกเดียวกันต้นเนาะค่ะ ว่าอยู่ดอกเดียวบ่แม่นนะคะ นี่หมู่มันอีกดอกหนึ่ง แต่ว่าอยู่ห่างกันคักเลยค่ะพี่น้อง เกิดห่างๆ กันเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งค่ะ เผิ้งไข่ดอกหนึ่งค่ะ เบิ่งดอกน้อยๆ ค่ะพี่น้อง บ่ใหญ่เด้อนี่ค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ เบิ่ง สิจับให้เบิ่ง เอาเปื่อยซ้ำ เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ เอาหักซ้ำ สองดอกค่ะ พ้อเห็ดละโงกตูมหนึ่งค่ะ นี่มันเกิดนำขี้หินพี่น้อง เอาจังได๋ค่ะ เอาได้แล้ว โอ้ หัก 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 เดี๋ยวเนาะค่ะ คือแบบการลืมมีดนะ เวลาเห็นเห็ดละโงกนะ มันก็เอายากแบบนี้ละค่ะ เห็ดเผิ้งไข่เฒ่าดอกหนึ่งค่ะ <laughs> บ่เฒ่าดอกนะคะพี่น้อง มันบานซื่อๆ เห็ดละโงกขาวตูมหนึ่งค่ะ โอ้ อึดคักเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ บ่คือมื้อวานเนาะค่ะ มื้อวานยังพอได้มีลุ้น มื้อนี้เห็ดเงียบมิดซีรีเลยค่ะพี่น้อง ละโงกขาวอีกตูมหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เผิ้งนกยูงค่ะพี่น้อง สองดอกงามๆ นะคะ อีกดอกหนึ่ง สองดอกนะคะ พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเหลืองกับเห็ดละโงกบาน ขาวบานอยู่นำกันนะคะ ได้บุกเนาะ ชึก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  น่ะ สามดอกเนาะค่ะ เอา กิ่งแล้ว นี่เนาะค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงดอกหนึ่งค่ะ มึงเลยค่ะ ขากันน้อยๆ เนาะค่ะ ดอกน้อยๆ <laughs> โอ้ย แอดแลดอยู่นะคะพี่น้อง มื้อนี้ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่าบ่หมานปานใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็พอได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกสามสี่ดอกนะคะพี่น้อง ตูมบานแน่เนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเผิ้งขาขน เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งไข่ล่ะค่ะ เห็ดคล้ายๆ ว่ามันออกมื้อเดียวอะค่ะพี่น้อง แล้วมันก็ยุบ บ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ ก็อยากอึดแล้วแน่ล่ะ เบิ่งทรงแล้วก็ได้ ว่ามื้อนี้มาก็สิพอได้แน่ว่าซั่นเนาะค่ะ มันก็บ่แม่นนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เริ่มหายากคักเนาะค่ะ มันออกห่างๆ เนาะค่ะ เนี่ย ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะค่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้ละค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ